สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะเป็นข่าวดีเท่าไหร่นั่นเองครับเพราะว่าราคายางพาราปรับตัวลดลงแทบจะทุกชนิดยางนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคาลดลงนั้นจะเพิ่มหรืออย่างไรนั้นก็จะมาจากสาเหตุหลักๆนี้นั่นเองครับช่วงนี้ตลาดจีนก็ปรับลดลงอย่างหนักด้วยนั่นเองครับเราก็มาดูว่าหนึ่งก็คือสภาพของอากาศสองก็คือการใช้ยางสามก็คือเศรษฐกิจของโลกสี่ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนั่นเองครับห้าราคาของน้ำมันตลาดโลกหกการซื้อการเก็งกำไรของตลาดนั่นเองครับและเจ็ดสุดท้ายก็คือข่าวสารต่างๆนั่นเองครับผมก็จะพาไปดูว่าราคายางชนิดไหนที่ปรับตัวลดลงมากน้อยอย่างไรนั่นเองครับเราก็มาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้หกสิบสี่บาทนั่นเองครับวันนี้ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ราคายางท้องถิ่นหกสิบเอ็ดบาทยางแผ่นดิบคุณภาพดีหกสิบแปดบาทสามสิบแปดสตางค์ปรับลดลงเจ็ดสิบหกสตางค์ราคาท้องถิ่นหกสิบห้าบาทสามสิบแปดสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบเก้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ปรับลดลงหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ราคาท้องถิ่นหกสิบหกบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ปรับลดลงห้าสิบสตางค์ราคาท้องถิ่นห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ปรับลดลงยี่สิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่นยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ปรับลดลงยี่สิบเก้าสตางค์ราคาท้องถิ่นยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืนสามสิบแปดบาทหกสิบหกสตางค์ปรับลดลงสามสิบสองสตางค์ราคาท้องถิ่นสามสิบห้าบาทหกสิบหกสตางค์และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเคลฟสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ปรับลดลงสามสิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่นสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางส่วนของราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้นราคาการซื้อขายในแต่ละพื้นที่ราคาก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ของท่านในแต่ละท่านในแต่ละกลุ่มนั่นเองครับปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้น ไม่เกินสามบาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคานั้นจะไปทางไหนนั่นเองครับ